นาวิน ต้าร์เตรียมส่งน้องลูก้า น้องโมก้าเรียนเมืองนอก เตรียมย้ายไปอยู่ลอนดอนประเทศอังกฤษสำหรับครอบครัวของนาวิน ต้าร์และไฮโซน้ำหวานไม่รู้ว่า plan จะไปอยู่ยาวหรือเปล่าเราได้ข่าวมาว่าทั้งคู่ไปเปิดคลินิกความงามที่นั่นเตรียมตัวควักกระเป๋าซื้อบ้านมูลค่า100 ล้านหลังห้างฮารอดที่ลอนดอนประเทศอังกฤษอีกด้วยต้องบอกว่าถ้าไม่รวยจริงคงทำไม่ได้นอกจากนี้ยังได้เพื่อนบ้านอย่างพอลล่าเทเลอร์ที่ซื้อบ้านบริเวณนั้นแวะเวียนมาหาอีกด้วยไม่รู้ว่าไปสนิทสนมกันตอนไหนแต่ดูแล้วทั้งครอบครัวนาวิน ต้าร์และครอบครัวของพอลล่าสนิทสนมกันมากในเวลานี้กำลังดูกันอยู่ตัวเราคงไม่ได้อยู่ที่นั่นบ่อยคงจะเปิดให้เช่ารายวันคิดว่าเป็นรายได้เสริมอีกทางนึงที่ผมตัดสินใจบริหารในแบบนี้แล้วจริงๆมี plan สำหรับลูก้าด้วยอย่างที่ว่าเรามองเรื่องความประหยัดอยู่แล้วถ้าเรามีทรัพย์สินในจำนวนหนึ่งแล้วมีเงินลงทุนในจำนวนหนึ่งในประเทศนี้เราก็มีสิทธิ์ขอเป็นพลเมืองในประเทศนั้นเขาก็จะได้สิทธิประโยชน์ในเรื่องของการศึกษาขั้นพื้นฐานที่มันก็มีราคาที่ถูกลงก็ดีต่อการศึกษาของน้องด้วยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งเป็นประโยชน์ทางการศึกษาในอนาคตของลูกสาวล่าสุดนาวิน ต้าร์ได้เปิดใจว่าตอนนี้เตรียมความพร้อมเพื่อที่จะมีลูกอีกคนลูกทั้งสองคนกำลังเริ่มโตเริ่มที่จะได้เวลากลับมาเป็นของตัวเองเพราะลูกคนที่สองก็2 ขวบครึ่งแล้วเราก็จะรู้สึกว่าชีวิตตรงนี้อยากให้มันอยู่นานขึ้นอีกนิดก็เลยอยากจะพักสักหน่อยแต่อีกใจหนึ่งผมก็อยากจะมีเพราะถ้าอายุมากไปกว่านี้คงจะไม่มีแรงแล้วส่วนตัวผมอยากจะได้ลูกชายคิดว่าบ้านนี้มันต้องมีผู้ชายบ้างผมคนเดียวตลอดเลยถ้ามีลูกชายอีกคนก็น่าจะสนุกหายเหงาแต่เขาก็ทักว่าบ้านนี้ถ้ามีลูกอีกคนก็จะต้องเป็นลูกสาวจะสามใบเถาเราก็ตกใจแต่ถ้าจะมีลูกชายก็จะต้องเป็นคนที่สี่เพราะฉะนั้นก็เลยต้องคิดหนักนิดนึงครับแต่ผมอยากได้ลูกชายจะได้มีพวกลูกชายก็จะได้มาเล่นกีฬาด้วยกันแบบผู้ชายตื่นมาบางทีลูกสาวก็เอาอะไรไม่รู้มามัดหัวผมก็โอเคครับเขาก็มีความสุขครับลูกสาวทั้งสองคนรักสวยรักงามมากตอนนี้เริ่มแต่งหน้าแต่งตาทาเล็บก็ตามรอยคุณแม่